สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ iiamearng Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เอิงจะพาทุกคนมาทำหมูผัดกิมจิค่ะ ก็
เนื่องมาจากที่เอิงนะคะได้เล่น Story IG นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆมาแนะนำเอ่อเมนูอาหารนะคะ ที่อยากให้เอิงทำเนาะก็วันนี้มาทำหมูผัดกิมจินะคะ
จริงๆมันมีอีกหลายเมนูเลย ที่เอิงอยากจะทำนะในช่วงกักตัวแล้วก็ในช่วงโคโรนาอย่างนี้เนาะก็วันนี้เอิงจะมาทำเมนูแรกนะคะ ก็คือหมูผัดกิมจินะคะ โอเคทุกคนคะเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือมีมีหมูเนาะมีเอ่อหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีโคชูจังนะคะเออเราก็เตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็จะมีพวกเอ่อซีอิ๊วขาวอะไรอย่างนี้เนาะก็ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยเนาะไปเลยค่ะ น้ำก็คือพุ่งมาก และประเด็นก็คือหม้อหุงข้าวก็คือ ข้าวกำลังจะสุกจ้า เอิงลืมกระเทียมทุกคนคะมันต้องใส่กระเทียมด้วยนะอันนี้กระเทียมนะทุกคนผัดกระเทียมไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูเลย นี่ หอมมาก โอเค หลังจากนั้นนะ เอิงก็จะใส่เอ่อซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่หอมใหญ่นะคะ ลงไป ก็จะใส่น้ำนิดนึงนะ ถึงขั้นตอนใส่โคชูจังแล้วนะคะ ก็จะใส่โคชูจังไปเลยเสร็จแล้ว What? What the เย้ และนี่ก็คือหน้าตาของข้าวผัดกิมจิของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะว่าเป็นยังไงนะทุกคน
หน้าตาอาจจะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาดสีเขียวไปนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่มีต้นหอมอะไรอย่างนี้เนาะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดู อืม หืม อร่อยมาก หืม อร่อยจริง อืม มันหอมต้นหอมอ่ะ หืม ไข่เป็นยางมะตูมด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองกินไข่กัน ทุกคนคือมันดีมากเลยอ่ะหยุดกินไม่ได้ละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าคลิปคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ก็มารอเจอกันรอรอดูกันได้นะคะ วันนี้คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ หรือว่าทุกคนอยากให้เอิงทำเมนูอะไรอะบอกเอิงคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย